คุณเคยหลงรักใครโดยที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนว่าเขามีครอบครัวแล้วไหมครับ ผมจะแชร์ประสบการณ์ เกี่ยวกับเรื่องของ ความรัก ที่ผู้ชายคนหนึ่งมีให้กับผู้หญิงคนหนึ่ง ในช่วง 2 ปีที่แล้ว ผู้ชายคนนี้ เผอิญเจอกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนรู้จักของเพื่อนเขาอีกทีหนึ่ง ก็คือเป็นวงเพื่อนร่วมกันนี่แหละครับ แล้วก็ หลงเสน่ห์ผู้หญิงคนนี้อย่างมาก เขาเป็นคนหุ่นดีสูง ฉลาด ช่างพูดช่างจา แล้วก็ ยิ้มเก่ง หัวเราะเก่ง ถูกใจผู้ชายล่ะครับ เรื่องมันมีอยู่ว่า สองคนนี้เจอกันที่ร้านอาหาร ซึ่งทั้งคู่ก็รู้จักเจ้าของเป็นอย่างดี เป็นการเจอกันครั้งแรก เจ้าของร้านอาหารเนี่ย ตัวผู้หญิง เขามีแฟนเป็นชาวต่างชาติ แล้วก็ เปิดร้านอาหารอยู่ในเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีเนี่ยแหละครับ ผู้ชายอายุประมาณ 44 ส่วนตัวผู้หญิงอายุประมาณ 39 เอาเข้าจริงๆก็ไม่ได้ห่างกันมากเท่าไหร่ เหตุการณ์ความรักมันเกิดขึ้นในตอนที่ ฝ่ายชายเริ่มจีบฝ่ายหญิง แล้วฝ่ายหญิงก็เล่นด้วย แล้วก็ เริ่มมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ในช่วงเวลาเร็วมากแหละครับ เวลาผ่านไปประมาณ ไม่ถึง1เดือน ฝ่ายหญิงก็ย้ายมาอยู่กับฝ่ายชาย ขนเสื้อผ้ามาเลยจากที่เคยอยู่บ้านเช่าคนเดียว ย้ายมาอยู่บ้านผู้ชาย แล้ววันหนึ่งความลับของผู้หญิงก็ถูกเปิดเผย ในขณะที่ทั้งคู่ไปงานปาร์ตี้แล้วต้องลงชื่อก่อนเข้างาน จังหวะนั้นฝ่ายชายก็ลงชื่อตัวเองปกติ ส่วนฝ่ายหญิง ลงชื่อตัวเองซึ่งชื่อเป็นภาษาไทย แต่ นามสกุลสิครับ เป็นนามสกุลต่างชาติ ฝ่ายชายมอง ก็เริ่มเอะใจนิดนึงแล้วว่า เอ๊ะ ผู้หญิงคนนี้ที่เราคบอยู่ เขา มีหรือเคยมีแฟนเป็นต่างชาติกันละเนี่ย เขาสงสัยนะครับ แต่เขาก็ยังไม่อยากจะถามให้เสียบรรยากาศในวันนั้น ทั้งคู่ก็ enjoy ปาร์ตี้ร่วมกัน ถ่ายรูปฟังเพลง แล้วปาร์ตี้ก็เลิกทั้งคู่ก็กลับบ้าน หลังจากนั้น ฝ่ายชายก็เริ่มเอะใจ มี ความคิดว่า เรากำลังทำผิด อะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่านี่ หรือฝ่ายหญิงเขาแต่งงานแล้ว เขามีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่า สุดท้ายก็เลยตัดสินใจถาม ก็ยังดีครับ ฝ่ายหญิงเล่าให้ฟังหมด ฝ่ายชายก็ ทั้งยิ้มรับในความจริงที่ได้รับรู้ แล้วก็เสียใจ ลึกๆที่มาทราบว่า โอ้ตกลงฝ่ายหญิงเนี่ย เขามีครอบครัวอยู่แล้ว ฝ่ายหญิงแต่งงานแล้วครับ มีสามีเป็นชาวอังกฤษ อายุมากแล้ว แต่งงานกันได้ประมาณ4ปีแล้ว เรื่องมีอยู่ว่า ทางฝ่ายหญิงเนี่ยกำลังทำเรื่องขอวีซ่าเพื่อที่จะไปอยู่กับสามีที่อังกฤษ ในช่วงขณะขอวีซ่า ใช้เวลาประมาณปีหนึ่ง ก็เลย มาได้ พบเจอกับ ผู้ชายคนนี้ ซึ่งจริงๆแล้วใช้เวลาอยู่ร่วมกันไม่นานละครับประมาณไม่ถึง2เดือน เพราะว่าในที่สุด ช่วงเดือนกรกฎาคมปี 2019 วีซ่าของฝ่ายหญิงก็ผ่าน แล้วสุดท้ายฝ่ายหญิงก็ตัดสินใจ ที่จะไปอังกฤษเพื่อไปอยู่กับครอบครัวของเขา วันแรกที่ไปนี่ ผู้ชายร้องไห้เลยนะ คือมันรู้สึกผูกพันมากอะ เขาไม่ได้เสียใจที่ได้รับรู้ว่าฝ่ายหญิงมีครอบครัวแล้ว มันเลยจุดนั้นไปแล้ว เขาเสียใจที่ เขาเคยคบกับผู้หญิงมาหลายคน แต่สุดท้ายก็เลิกกันไป แต่กับผู้หญิงคนนี้ เขามีความรู้สึกที่ดีมากๆเขาเหมือนได้เจอ คนที่ใช่ คนที่เขาคิดอยากจะแต่งงานด้วยด้วยซ้ำ แต่โชคชะตาก็เล่นตลกกับเขาจนได้ครับ ฝ่ายหญิงบินไปอังกฤษ ได้ประมาณวันหรือ2วัน ก็โทรศัพท์มาหาผู้ชาย แล้วก็เศร้าเสียใจ คิดถึง บอกกับผู้ชายว่า ไม่น่าจะเกิน 6 เดือนจะกลับมาประเทศไทย แต่อันนี้เหมือนที่ทุกคนทราบดีแล้วครับว่าช่วงต้นปี 2020 เกิดอะไรขึ้น สายการบินหยุดชะงักหมดทั้งโลก เพราะว่ามีโรคระบาดที่ทุกคนทราบนั่นเองนะครับโควิด หลังจากนั้นฝ่ายหญิงก็โทรศัพท์มาหา ผู้ชายโทรทางไลน์บ้างวิดีโอคอลบ้าง แทบทุกวันแหละครับ อยากกลับมา อยาก กลับมาใช้ชีวิตอยู่กับผู้ชายคนนี้ ก็บอกว่าเขาไม่สามารถ ปรับตัวเข้ากับ สามีเขาที่เป็นชาวต่างชาติได้ แล้วก็รู้สึกอึดอัดทะเลาะกันแทบทุกวัน แถมยังต้องทะเลาะกับ ลูกของฝ่ายชาย ซึ่งเป็นลูกติดนั่นแหละครับ ที่เป็นลูกติดมาจากเมียเก่าซึ่งเป็นฝรั่งเหมือนกัน ด้วยความอึดอัดที่ต้องอยู่บ้านเฉยๆ กับสามีซึ่งทะเลาะกันเรื่อยนะครับ ก็เลยไปหางานทำ ก็ได้ไปทำงานมัสซาจ งานก็ไปได้ดีแหละครับ ก็คือถ้าเป็นช่วงโควิดระบาดมากๆ ทาง รัฐบาลเขาก็จะส่งเงินมาให้ใช้ เป็นรายเดือน แล้วพอการระบาดเริ่มดีขึ้นก็กลับไปทำงานเหมือนเดิม เงินก็ดีครับ เพราะว่าได้ทิปด้วย สามารถเก็บเงินเก็บทอง แล้วก็ ส่งมาให้ทางบ้านได้ ทางบ้านฝ่ายหญิงซึ่งอยู่ประเทศไทยก็แฮปปี้มีความสุขได้รับเงินจากลูกสาว ช่วงเวลาที่ฝ่ายหญิงอยู่อังกฤษ ผู้ชายอยู่ เมืองไทย ก็มีการโทรศัพท์กันให้กำลังใจกันเสมอมา มีการสัญญากัน ว่าสักวันหนึ่งถ้าเป็นไปได้จะกลับมาอยู่ด้วยกัน แต่พอเวลาผ่านไป โควิดมันไม่หายระบาดนะสิครับ ต่างคนต่างต้องใช้ชีวิตของตัวเอง 1 ปีผ่านไป 2 ปีผ่านไป จนกระทั่งเมื่อปลายปี 2021 ก็คือประมาณ 2 ปีกว่า ที่ทางฝ่ายหญิงไปอยู่อังกฤษ ทางฝ่ายหญิง กลับเมืองไทยครับ แต่การกลับเมืองไทยของฝ่ายหญิง ไม่บอกให้ผู้ชายได้รับรู้เลย กลับมาถึงโรงแรมกักตัว โทรศัพท์เข้ามา บอกฝ่ายชายว่าตอนนี้อยู่พัทยาแล้วนะ ฝ่ายชายก็งงสิครับ อ้าว ทำไมไม่บอกกันก่อน จะได้เตรียมตัวเตรียมใจ เผื่อจะได้พาฝ่ายหญิงไปเที่ยว พาไปกินข้าว พาไปทำทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เคยสัญญากันไว้ตลอด2 ปี แต่สุดท้ายฝ่ายหญิงก็ให้ข่าวร้ายกับฝ่ายชาย โดยบอกว่า สามีเขาซึ่งเป็นชาวต่างชาติ แล้วก็ ลูกเลี้ยง กำลังจะมาประเทศไทยด้วย ผู้ชายคนนี้พูดอะไรไม่ออกเลย ยืนงงอึ้ง คือทำอะไรไม่ถูกเลยล่ะครับ คือไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้ ในใจคิดอยู่ตลอดว่าจะเจอฝ่ายหญิง แล้วก็จะให้ฝ่ายหญิงมาอยู่ด้วย แล้วก็จะมีความสุขด้วยกันเหมือน ช่วงก่อนที่ฝ่ายหญิงจะบินไปอังกฤษ แต่มันไม่เป็นอย่างนั้นเลยครับ ฝ่ายหญิงแวะมาหาฝ่ายชายที่บ้าน ที่เคยอยู่ด้วยกัน โดยแค่ มาเอาเสื้อผ้าส่วนที่เหลือ ไม่กี่ชิ้น แล้วก็ขอบคุณฝ่ายชาย แล้วก็บอกว่า ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ฝ่ายชายก็ยิ้มรับแล้วครับ เพราะว่าทำอะไรไม่ได้ เพราะหนึ่ง รู้อยู่แล้วว่า ฝ่ายหญิงเขามีครอบครัวแล้ว แล้วก็ อยู่ที่นู่นเขาก็มีอนาคตที่ดีกว่าเมืองไทยแน่นอน จากสภาพเศรษฐกิจเปรียบเทียบกัน2ประเทศแล้ว อังกฤษดีกว่าเมืองไทยมากๆเลยนะครับตอนนี้ อันนี้มันชัดเจนอยู่แล้ว ทำงานนี่ ฝ่ายหญิงได้เงินถึงแม้จะใช้แรงงานเท่าเดิม แต่ด้วยค่าเงิน ฝ่ายหญิงสามารถหาเงินได้มากกว่า อันนี้ทุกคนก็คงจะทราบดี ด้วยความที่ผู้ชายทำใจได้แล้ว แล้วก็มองแล้วว่า คงจำเป็นไปไม่ได้ที่จะได้อยู่ด้วยกัน ก็เลยเริ่มตัดใจ แต่ฝ่ายหญิง ยังไงก็ไม่ทราบนะครับ รู้ก็ทั้งรู้ว่า ความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้ แต่ก็ยังเขียนไลน์มา เพื่อที่จะตัดพ้อกับฝ่ายชายว่าทำไมไม่สนใจเขาเลย ทำไมไม่โทรหาเขาบ้างเลย ในช่วงที่เขาอยู่เมืองไทยที่เขากลับมาแล้ว ฝ่ายชายก็คิดในใจแต่ไม่พูดนะครับ คิดในใจโดยบอกว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง สามีซึ่งเป็นฝรั่งของคุณก็อยู่กับคุณที่นี่ เขาคงไม่สามารถจะไปทำอย่างนั้นได้ มันไม่ถูกต้องตามหลักการนะครับ แต่ว่า เหตุการณ์ก็ผ่านไป จบจนครบช่วงเวลาที่ ผู้หญิงแล้วก็ครอบครัวเขา ต้องบินกลับอังกฤษ โดยผู้หญิงบอกฝ่ายผู้ชายว่า เขาจะกลับมาอีก ภายในปีหน้า แต่ยังไม่รู้วันและเวลา เพราะว่ายังต้องมี เรื่องราวอย่างอื่นที่ต้องมาสะสางที่เมืองไทย แล้วก็เรื่องของครอบครัวเขา ที่เขายังต้องมา ดูแลเรื่องบ้านเรื่องที่ดิน ก็อาจจะกลับมาอีก ซึ่งเขาก็พูดกับผู้ชายแค่นี้แหละครับสั้นๆ จากเหตุการณ์นี้ก็เลยสอนให้ผู้ชายได้รู้ว่า การที่เราไปหลงรักกับ ภรรยาของคนอื่น ซึ่ง เอาเข้าจริงๆแล้วก็ไม่ใช่เป็นความผิดของผู้ชายฝ่ายเดียว เพราะว่า ฝ่ายผู้หญิง เขาก็มีใจให้ มาอยู่กับเรา ในขณะที่เขาอยู่เมืองไทย แต่พอเขาบินกลับไปเขาก็ไปอยู่กับสามีเขา กลับมาคราวนี้สามีเขามาด้วย เขาก็เลยไม่สามารถมาอยู่กับผู้ชายคนนี้ที่เมืองไทยได้ ด้วยเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ก็เลยวิเคราะห์ได้ว่า ความเป็นไปได้ น่าจะมีน้อยมาก ที่ฝ่ายหญิงจะมาอยู่กับฝ่ายชายที่ประเทศไทย เพราะว่าฝ่ายหญิงกำลังจะได้วีซ่าถาวร และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า สามีเขาซึ่งเป็นคนอังกฤษก็อายุมากแล้ว อันนี้ทุกคนคงพอเข้าใจ ว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดอะไรขึ้น ผู้หญิงเขาอาจจะได้ บางสิ่งบางอย่าง ซึ่งเคยเป็นของผู้ชายหรือเป็นทรัพย์สินร่วมกัน ตรงนั้นก็ตกเป็นของผู้หญิงไป คือชีวิตน่าจะดีกว่าการที่ได้อยู่เมืองไทยแน่นอน เหตุการณ์มันไม่จบ มันก็คือต้องจบแล้วล่ะครับ ดูจากรูปการแล้ว ไม่น่าจะมีความเป็นไปได้เลย ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับฝ่ายหญิงแล้วล่ะครับ ว่าถ้ากลับไปอังกฤษ ฝ่ายหญิงจะโทรศัพท์มาจะไลน์มาวิดีโอคอลมาหาผู้ชายอีกหรือไม่ แล้วความสัมพันธ์มันจะ ดำเนินต่อไปอย่างไร เพราะว่า คราวนี้ครั้งนี้ก็เป็นบทพิสูจน์ชัดเจนแล้วว่า ฝ่ายหญิงเขาไม่ได้ แคร์ หรือไม่ได้ คิดที่อยากจะมาอยู่กับ ผู้ชายที่เมืองไทยอยู่แล้ว ถ้าผู้ชายไม่ยอมตัดใจ ก็คงจะเรียกได้ว่าไม่ฉลาดเอาเสียเลย สุดท้ายอาจจะต้องตัดใจแล้วก็ ดำเนินชีวิตต่อไป สุดท้ายคงต้องลืมให้ได้จริงๆแล้วล่ะครับ เหตุการณ์นี้ผมเชื่อว่าหลายคนคงมีประสบการณ์ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ โลกมันแคบ แล้วก็ ทุกคนก็คงจะทราบดีว่า การคบหากันข้ามชาติเนี่ยมันง่ายมากแล้ว การที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะบินมาหาอีกฝ่ายหนึ่งมันก็ง่าย อาจจะติดขัดบ้างในช่วงโควิดช่วงปีหรือ2ปีที่ผ่านมานะครับแต่ปีนี้ หลายๆอย่างก็อาจจะกลับมาเหมือนเดิม แต่สิ่งที่จะไม่เหมือนเดิมหรือสิ่งที่อาจจะเปลี่ยนไปก็คือ เราจะยอมรับสิ่งเหล่านี้ได้หรือเปล่า เราจะยอมเป็นสามีอีกหนึ่งคน ของผู้หญิงคนนั้นได้หรือเปล่า บางครั้งเราก็อาจจะต้องถามใจตัวเองล่ะครับ ถ้าเกิดว่าผู้หญิงหนึ่งคนจะมีสามี ที่ต่างประเทศหนึ่งคน เอาไว้เพื่อ อยู่บ้านเขา ทำวีซ่า เพื่อที่จะ ทำงาน หรือสุดท้ายจะรอรับมรดกจากฝ่ายชาย แล้วในขณะที่กลับมาเมืองไทยก็มาหาสามีอีกคนหนึ่ง ซึ่งคงจะเป็นแค่บางครั้งบางคราว อาจจะปีละครั้ง 2 ปีครั้ง ฝ่ายชายจะยอมไม่มีครอบครัว และรอผู้หญิงคนนี้ ได้เสมอไปหรือไม่ ถ้าท่านผู้ฟังท่านใดมีประสบการณ์ในลักษณะนี้ หรือได้รับรู้เรื่องราวแบบนี้ อยากจะ แชร์หรือว่าอยากจะให้ความรู้กับคนอื่น ซึ่งยังคิดไม่ออก หรือว่าตัดสินใจไม่ถูก จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับที่รับฟัง ประสบการณ์ความรักในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณครับและสวัสดีครับ